ทุเรียนเป็นพืชที่ถามว่ายากไหมยากถามว่าง่ายไหมง่ายอยู่ที่การดูแลของเราครับ
ครับ
ทุเรียนเนี่ยต้องการการเอาใจใส่ค่อนข้างเยอะนิดนึงทุเรียนไม่ใช่แค่แค่เราทำลูกมาตั้งมันต้องดูแลตั้งแต่ใบแรก
ครับ ครับ
เทคนิคใครเทคนิคเทคนิคมันครับอันนี้ก็แล้วแต่แล้วท้ายที่สุดเนี่ยว่าแน่นอนเรื่องปุ๋ยไอ้พวกนี้ครับสำคัญ
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่สวนทุเรียนอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี เราจะพาทุกท่านไปพบกับเกษตรกรรุ่นใหม่ ซึ่งมีการนำหลักวิชาการมาผสมผสานกับเทคนิคการปลูก เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามผมเข้าไปชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องกัน
ครับผม
วันนี้เรามาดูภารกิจในสวนทุเรียนกันครับ
ครับผม
น้องกันเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่
ครับ
ในแต่ละวันมีภารกิจยังไงบ้างครับในสวนทุเรียน
ก็ ตื่นเช้ามาแรกผมเดินเข้าสวนก่อนเลย จากนั้นก็มีการหลักๆตอนนี้ก็คือให้น้ำให้น้ำทุเรียน
ครับ
กับพ่นยา
ครับ
ครับ
ตอนนี้ทุเรียนเราอยู่ในช่วงไหนบ้างครับผม
ตอนนี้ทุเรียนอยู่ในช่วงในช่วงแบบขยายพูสร้างเนื้อพวกนี้ครับ
อืมในช่วงขยายพูสร้างเนื้อแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้อายุทุเรียนประมาณกี่วันครับโดยประมาณ
ทุเรียนตอนนี้อยู่แปดสิบแปดประมาณแปดสิบวันครับ
แปดสิบวันนะครับหลังจากออกดอก
ช่วงอายุใช่ครับ
ซึ่งของเราเป็นสวนทุเรียนหมอนทองเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ของเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่เรียกว่าระยะบำรุงลูกนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ก่อนอื่นเลยต้องขอถามน้องกันก่อนว่า น้องกันได้รู้จักปุ๋ย ซี พี หมอดินมาจากที่ไหนครับ
ตัวผมเองอ่ะผมผมทำสวนนี้แล้วก็มีที่ผมทำอยู่ที่สวนห้วยซ้อนสะท้อนด้วย
ครับอ๋อ
แล้วก็พอดีว่ามีตัวแทนเข้าไปตรวจวัดดินให้ที่สวนนู้น
ครับ ครับ
ผมก็ได้แบบว่าเออที่สวนนู้นเขามีการตรวจวัดดินแล้วมีการทำแบบว่ามีจัดโปรแกรมปุ๋ยต่างๆผมเลยก็อยากให้พี่เขามาทำแบบโปรแกรมตรวจวัดดินให้สวนนี้ด้วยครับ
ครับ อืม หลังจากที่เจ้าหน้าที่บริษัทปุ๋ย ซี พี หมอดินได้ตรวจวิเคราะห์ดินแล้วได้มีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ตรวจดินแล้วเขามีการผมมีข้อดินว่าสวนของผมอ่ะมีค่าตัว P สูงเขาก็แนะนำให้เป็นใช้ปุ๋ยสิบห้า ห้า ยี่สิบ
ก็คือตรวจวิเคราะห์ดินแล้วตัว P ซึ่งเป็นตัวฟอสฟอรัสสูงเกินไป
ใช่ครับ
เลยมีคำแนะนำให้ใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ ของ ซี พี หมอดิน
ใช่ครับ
นะครับ หลังจากที่เราได้ทดลองใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ ของ ซี พี หมอดิน ซึ่งเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับ ผลจากการใช้เป็นยังไงบ้างครับ
ผมเริ่มใช้ตั้งแต่อายุไข่ไก่มาเลยแต่แล้วก็ใส่แบบต้นละโลมาเรื่อยๆผลออกมาคือตอนนี้ถึงตั้งแต่ตั้งแต่ไข่ไก่ถึงตอนเนี้ยผม ว่าลูกอ่ะมันเบ่ง เบ่งพูแบบสวยเลยมันเพราะว่า
อืมเป็นภูกำลังสวยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเราเริ่มใช้ตั้งแต่เทคนิคของเราคือระยะไข่ไก่เลย
ใช่ครับ
นะครับ อัตราการใช้ประมาณต้นละ หนึ่งกิโล
ต้นละหนึ่งกิโลใช่ครับ
ครับ ใส่ประมาณกี่ครั้งครับ
ก็นับตั้งแต่เนี้ยก็ผมอ่ะใส่ประมาณสิบวันถึงสิบห้าวันครั้ง
สิบถึงสิบห้า วันครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ครับตอนนี้ก็ตกประมาณสี่ถึงห้าครั้งแล้ว
ซึ่งตรงนี้เราจะใส่ไปเรื่อยๆ จนถึงช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณเก้าสิบวันผมก็จะหยุดแล้วครับ
แล้วหลังจากที่เราใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ ของ ซี พี หมอดิน ซึ่งเป็นสูตรพรีเมียมและซัลเฟตแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราดูแล้วมีความแตกต่างจากสูตรที่เราเคยใช้ยังไงบ้างครับ
แน่นอนเลยคือรูปทรงที่เปลี่ยนไป
ครับ
ซึ่งปีที่แล้วมันจะออกทรงแบบยาว
ปีที่ออกทรงยาวครับผม
ใช่ครับแต่ตรงนี้จะออกมาทรงกลมมันจะได้น้ำหนัก
อืม แต่น้ำหนักครับ
ใช่ครับพวกใบเบยอะไรพวกนี้มันก็สมบูรณ์ครับไม่มีไม่มีอะไรใช่ครับ
ใบสมบูรณ์นะครับ อืม
หลังจากแบบคือเหมือนว่าบำรุงได้ทั้ง ต้นและทั้งลูกครับ
ก็คือนอกจากทรงสวยรูปสวยแล้วใบก็สวยนะครับ
ใช่ครับ
กำลังพอดี สุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ย ผมอยากจะถามน้องกันนิดนึงว่าเรามีเทคนิคหรือว่าไม้เด็ดพิเศษอะไรบ้างในการดูแลสวนทุเรียน
ครับ ง่ายๆสั้นๆครับคือทุเรียนเป็นพืชที่ถามว่ายากไหมยากถามว่าง่ายไหมง่ายอยู่ที่การดูแลของเราครับ
ครับ
ทุเรียนเนี่ยต้องการการเอาใจใส่ค่อนข้างเยอะนิดนึงทุเรียนไม่ใช่แค่แค่เราทำลูกมาแล้วต้องมันต้องดูแลตั้งแต่ใบแรก
ครับ ครับ
เทคนิคใครเทคนิคเทคนิคมันครับอันนี้ก็แล้วแต่แล้วท้ายที่สุดเนี่ยว่าแน่นอนเรื่องปุ๋ยไอ้พวกนี้ครับสำคัญเพราะว่าทุเรียนกว่าจะโตจะงามแน่นอนครับพวกธาตุอาหารสำคัญเหมือนกันครับ
ครับ ก็คงต้องขอขอบคุณน้องกันมากนะครับ ที่พามาแวะเยี่ยมชมสวนทุเรียน
ครับ
และบอกเทคนิคดีๆให้กับเกษตรกรชาวสวนทุเรียนนะครับ
ครับ
โอกาสหน้าเราจะแวะมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนน้องกันใหม่
ได้ครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ